คอนโซลยูพลัสสารส่งเสริมการเจริญเติบโตสำหรับพืชสูตรเข้มข้นใช้ได้กับพืชทุกชนิดสกัดจากอินทรียวัตถุที่ผ่านการด้วยสลายทางชีวภาพเพื่อให้ได้ฮิวมิกแอซิดเข้มข้นละลายน้ำได้อย่างรวดเร็วส่งผลต่อการนำไปใช้ของพืชได้อย่างรวดเร็วไม่ทำลายดินและเซลล์พืชไม่มีสารพิษต,ตกค้างปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อม ออนโซนฮิวพลัสส่งเสริมการเจริญเติบโตของจุริซีย์ที่มีประโยชน์ในดินส่งเสริมกระบวนการสังเคราะห์แสงทำให้พืชมีการเจริญเติบโตได้อย่างดีช่วยกระตุ้นในการติดดออออกผลออนโซนฮิวพลัสทำให้ระบบการแตกรากได้ดีลดการใช้ปุ๋ยเคมีเนื่องจากระบบรากที่มีประสิทธิภาพออนโซนฮิวพลัสใช้ฉีดพ่นได้ทั้งทางใบและทางดินสามารถใช้ร่วมกับปุ๋ยได้ทุกนิดออนโซนฮิว พื้นแทเ้เกษตรสายอินทรีย์คุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาอนอนสดฮิวพลัดออนสหเน